ไม่เอา
ไม่เอาเมียน้อยเหรอ
ไม่เอามีเมียแล้ว
มีเมียแล้วเหรอ
รักเมียมาก
รักเมียมากนะ
ใช่
ใช่โอเคบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
อืมไม่ใช่
ถึงสนามบินแล้วค่ะพี่น้องมาเด้อ สิพาไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์แดนในฝัน ของเมียฝรั่งพี่บ่าผ้าเลาะ นะจ๊ะเนาะ ไปเมืองว่าสวิตเซอร์แลนด์ที่คอยฝันไว้ว่ามันสิงามปานไหนพี่น้องเอ้ย ความฝันเป็นจริงหลายอย่าง กับเส้นทาง Nice to see you ผัวฝรั่งจ้า โอ้ยรถมึงกับมาบังกูพอดีเนาะสู พี่น้องเมืองหมาหน่อยไปเที่ยว พุ่นน่ะพุ่นน่ะสิขึ้นเครื่องบิน เอ้ย หืม นี่หยัง
You need to retrieve your personal belongings. Please be careful when opening the luggage gates, as their contents may have shifted during takeoff and could fall out.
Cabin crew, take your seats.
ถึงแล้วจ้ะพี่น้องเจนีวา แล้วมีแฟนคลับที่น่ารัก จากสวิตเซอร์แลนด์มารับด้วยนะคะ ไปรับถึงสนามบินเลย คุณแฟนคลับเด้อจ้าเด้อสิ take care อย่างดีเลย
ตูดฉันก็คือให้เห็นหน้าฉันก็ให้
อ่ะคนนี้คนนี้นะคะแฟนคลับค่ะ
ขอบคุณแฟนคลับใจดี
ขอบคุณมาก อันนี้ถ่ายแล้วใช่ไหมเนี่ย
ถ่ายแล้วค่ะ
ต้องบอกให้ฉันเก๊ก
อ๋อเอาเก๊กสวย
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
อ่ะฮะ เนี่ยเนี่ยทั้งแฟนคลับใจดี ที่บริจาคเงินช่วยเหลือบุงบุงมี โอ้บุงบุญมี ลุงลุงบุญมี
Welcome to Switzerland
อืมขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ยินดีอ่าที่ต้อนรับทุลักทุเลทัวร์ของเรา
พี่อยากให้หนูกินอาหารพื้นที่ของอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะของสวิตไงไม่ใช่ท้องถิ่นของในสวิตอย่าง
พี่น้อง
ใช่ก็คือ
แฟนคลับ
กินอาหารของ
แฟนคลับเลี้ยงข่อย
อ่าอะไรนะ
เลี้ยงต้อนรับทุลักทุเลทัวร์ของข่อย
ใช่ใช่
หมูเจ้าเมืองอาหารขึ้นซื้อ ท้องถิ่นของสวิตเซอร์แลนด์ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการอืมผู้ใหญ่ใจดี ใจดีทุกเรื่อง
ดีนะคะ
อันนี้เพื่อนร่วมทริปทุรักทุเรทัวร์ของเรา เมืองเมืองหมูเจ้าถ้ามาเองข่อยพวกข่อยบ่มีปัญญาเด้เพราะว่าหยังพวกข่อยห่อเทิงข่อยนั่นห่อเทิงอันเนื้อทอดแดดเดียวข่อยห่อเทิงแจวบ้องมาพี่น้องเอ้ยข่อยสิเอาเพราะว่า
เดี๋ยวหนูซอสนะ
มันแพง
ของหนูหนูจะกิน
อันนี้เป็นเรือขามฟังไปฝรั่งเศสพี่น้อง ไปบ่ผู้ใดสิไปฝรั่งเศสอู้นฝรั่งเศส ฝรั่งเศสค่ะ
ได้เป็นมรดกโลกแถบนี้เมืองนู้นโลซานที่พี่แพรอยู่
เมืองนู้น เมืองนู้นโลซานพี่น้อง อันนี้เป็นมรดกโลก ยูเนสโกป่ะ
ฉันก็มรดกโลก
อะไร คนนี้มรคนนี้มรดกโลกไหมคะ อู้พี่น้องเลย
ฝรั่งเศสทั้งหมด
อือฮึ
เขาลูกนึงก็คือทำน้ำแร่อีเวียน
อ่าอีเวนต์ได้ไหมพี่ อ่าฮะ แมงกือแมงกือ
หน้าหนาวภูเขาก็เป็นหิมะมันก็จะสวยไง หนึ่งเก้าเก้าเก้า ไม่คือเรากดไลค์คนนี้ก่อนฉันพูด น้องยี่สิบเอ็ดเอง อ๋อยี่สิบเอ็ดหรอที่บอกกับ ยี่สิบห้ามาหลาย อยู่ในนี้จ้ะอันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทำไมเธอไม่ไลค์ ล่ะ
Nice to see you ผัวฝรั่งค่ะ มามาพี่น้องเมืองเมืองเมืองเพี่ย นันทนาการจากพี่แพทย์ ผัดไทยกุ้งตัวใหญ่ๆ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ ส้มตำไหมค่ะ ตลาดดินแดง import มาถึงสวิตเซอร์แลนด์
มาไข่
มาไก่ ขอบคุณนะคะที่ดูแลเป็นอย่างดี ผู้ใดสิได้กินเมืองแนมาหอสวิตเซอร์แลนด์ไผสิได้มากินแนวนี่ไผสิคืน
นี่เอาพริกด้วย
พี่มีตัวนี้พี่มีตัวนี้
พริกนิดหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงนี้เหรอแล้วก็พูดไปใช่ไหม
ค่ะ นี่แหละ
อันนี้ไม่ต้องโรยหรอกมั้งเดี๋ยวมันจะ
เออ ไม่ต้องโรยหรอก
ไม่กรอบ
ไม่ต้องเลย
กว่า
แบบแรกคือพี่ลงไปแล้วเหรอ
สงสัย ตรงแล้ว
พี่ลงไปตายแล้วตายแล้วตายแล้วฉันไม่สวยเปลี่ยนเป็นคุณเย็นไม่เป็นไรคุณเย็น
ตดตด เสียงพี่เข้าไปแล้ว
ตัดได้ไง
หน้าพี่ก็เข้าไปแล้วเมื่อกี้เต็มเลย
พี่ไม่ค่อย
พี่น้อง ผู้ใดสิมีบุญเนาะข่อยเนี่ย มามิมาสวิต กินฟรีวันนี้หนึ่งวัน
เอาตัวไปกับบุญน้ำดิเนี่ย
อืม
ผลพ่อยได้เด้เนี่ย
ไปรับตั้งแต่ airport พากินอาหารอย่างหรูซึ่งชีวิตนี่ก็เฮ็ดบ่ได้ ซีวีคอยเยอะไปเลยถ้าใส่แฟนคลับคนนี้ทำไม่ค่อย
เห็นราคากระแลนนี้
เห็นราคาคะแนนนี้เดี๋ยวไปส่วนผัวไปกินมาหมาอยู่โรงแรมเลยเห็นราคานะ
อ่าพี่ทำพี่ทำชาให้เนาะ
ปลาปลาเฉยๆหนึ่งจานก็จะสี่สิบห้าสิบยูแล้วมั้งเพราะมันเกือบสามร้อยฟรังก์อะเนาะ
สี่สิบหกแค่
สี่สิบหกโอแค่นั้น
ไม่แค่นั้นอ๋อไม่ใช่รวมน้ำก็ตอบก็ก็คิดสองคนห้าคนละห้าสิบอ่ะ
ก็หนูก็
วันนี้เราประหยัดมาม่าไปหนึ่งวัน
วันนี้กินหรูอยู่สบาย
กินเขียนว่าสาราล็อกเก้า แล้วเราเข้าไปนั่งไม่ได้เหรอคะ
เข้าไปได้เข้าไปได้ไม่มีปัญหา
โอ้พี่น้อง มีแต่เนินกับเนิน เอาเฮ้ย ไม่รอกูเลย โอ้พี่น้องเมืองเขางามงาม แต่ว่ามันรถลันขันบันไดนะ อ่า โมเมนต์รถแหลกแจกแถม รถลันขั้นบันได ก็เลยงาม คอยก็เห็นคนขับในเมโทรนี่แม่พี่น้องเลย <laughs> คนขับอยู่ไส เขาควบคุมกันจังใดนี่ อีเวอร์งงเลยนี่ ลูกซีพี่น้องเลย ข้ามได้ไหมนี่ พี่น้องพอแล้วมาเมืองสมวะสัน ที่มันมีสมอยู่หมองหันนะแม่ ไฮไลท์ของ เมืองยังล่ะวันนี้
ชื่อเฟเฟ่
ชีเวเวโอ้ยขอออก
ชื่อเวเฟ่
เวเวโอ้ยขอออกเสียงไหนอันนี้แห้งพี่น้องเลย สีละคนมันเก่ง
จะได้ประมาณนี้ จับส้ม
พี่น้อง หลังจากทุลักทุเลทุกก็มึงนี่ละ แต่
ที่พักกันวะ
ไปทางไหนดี
เอาถ่ายวิดีโอ
ยายจะมาขายอย่างยาย
เขาเมาบ่
มีใครนกกระทาบ่
อะไรนะ
โอ้ยอยู่นี่ข่อยบ่ซื้อดอกเฮ็ดข่อยบ่กินเฮ็ดไปซะยายข่อยบ่มีเงิน
คนผู้สาวก็ แล้วคนเนี่ยดีคือกันบ่วะ
โอ้ยคือ ไปไปของห้อง
อุ้ยพี่น้องเนี่ยตื่นพุ่งข่อยเด้อ
สตูดิโอฟินิกโอเคจำได้แล้ว
ไม่ใช่
พีพีตัวใหญ่
คนนี่
เอามาพี่น้องหิวไรมาเอาใส่กล่องกันวะ
คนไหนเนี่ยสอบกินผู้เดียวติดข้อเลยแม่
ฮะ อีหยัง
แม่ถอดบ่ให้กินน้ำติดข้อเลยแม่
บ่ให้กินเด้อ
อย่างค่าสวนมาติอย่างค่าสวนเลย
มึงเห็นทากูหลากขึ้นมาบ่นึงกูรีบเกี่ยว
เอาได้ไปไปซื้อใส่กล่องค่ะ
แล้วพี่เขาหลอกไป
กินไส้กรอกเพิ่มพลัง P H O
โอ้ยมีแห้ง
มันเด้อพี่น้อง มาต้องแนมพุ่งไว้หรอกหอยเงี้ยเขาหลาย มาเที่ยวยังรู้เลย แต่มึงสภาพ
เอาโชว์คลิปสภาพได้เห็นแล้วเบิ่งได้ไหมล่ะ
เออเขาเรียกว่ามึงมึงจะเอาขึ้นพุ่งเอาใครจะกินปลา
มันคือปลาอะไร
ปลาราดพริก
ปลากระป๋อง
อ๋อเหรอ มาม่ามีข้าว เดี๋ยวก็ต้องเก็บกิน
ข้าวมือกูอยากมือกล่องมาหาข้าวผมนะ
อ่ะถ่ายให้
นี่
อะไรนะหาเห็นคนนั่งเลย
ได้
เห็นเห็นหนึ่งสองสามแนวตั้งก็สวยแล้วอ่ะอ่ะแนวนอนหนึ่งสองสาม
มันไม่เอา
หนึ่งสองสามโอเค
แซ่บอ่ะปลาราดพริกก็ได้ แต่บดก็ไงหิวว่าที่เขาแล้วหมูว่านขาดเธอขาดใจ
พี่แพรบอกส่งรูปมาอวดบ้างเด้อ
อิจฉาคนได้เที่ยว
พี่อิงก็เลยส่งรูปมาดามที่สวยที่สุดไปอวด มามีมีมาไฟกันแล้วทีนี้ถล่มทลายกันทั้งคืนเมื่อวานก็ออกสัญญาณแต่ว่ามาเที่ยวไม่มี Wi-Fi แบบไม่ได้โหยหา มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะรอบเนี้ยคือแบบไม่ได้โหยหาที่จะมีมันอะอื้อหือของเนี้ยสุภาพแน่
เมียไม่อยู่เอ่อไม่มีเมียกับข้าวแต่กับอาหารไมโครเวฟ อืม Ich bin hier. Ich bin อืม